อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไป ชมรถใหม่น้องยันนะครับ ได้ข่าวว่า มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่า ไปแสดงความยินดีนะครับกับน้องน้องยันนะครับ น้องสายัณห์ ตอนนี้น้องก็ได้เทรลเลอร์ใหม่แล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ไม่ได้ไปหาน้องก็หลายวันอยู่นะครับ พอดีช่วงนี้งานมันเยอะนะครับ ต้อง ข้าวสุกเยอะแล้วครับ ต้องอัดงานให้รถนะครับ ไปไหนก็ลำบากครับ รถเกี่ยวมันต้องทำเวลานะครับ ไม่เหมือนรถขุดนะครับ รถขุดให้ขุดก็ปล่อยไว้ได้เลยครับ รถเกี่ยวเราก็ต้องดูว่าหน้างานมันเป็นยังไงยังไงนะครับ เสร็จ ตอนเย็นก็ งานดึกเราจะต้องหางานดึกสำรองไว้นะครับ ให้มันไหลลื่นนะครับ เลยไม่มีเวลาไปเยี่ยมน้องยันเลยนะครับ น้องสายัณห์วันนี้ก็มาเกี่ยวใกล้แล้วก็ถือโอกาสมาหาน้องเลย เกี่ยวใกล้กันแล้ว มาแสดงความยินดีกับน้องหน่อย เดี๋ยวไป ชมกันครับท่านผู้ชมขับรถก่อน <laughs> โอ้ มาแล้ว โอ้ ยูทูบเบอร์เยอะจังเลย มาแล้วมาแล้ว อย่าที่จอดรถก่อน โอ้โหได้รถใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ มาถึงนานยัง
เมื่อกี้เลย
นะ
ตื่นแต่เช้าไม่ช่วยอะไร ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งไงไม่ตีสองดีเร็ว
โอ้
เอามาเอาน้องมันไม่ใช่รัก หอบนี่หอบไปผ้าห่มสีส้มไปน่ะ
อ่ะทีนี้น้องก็สบายแล้วครับ สบายแล้วน้องยัน พรุ่งพรุ่งนี้เกี่ยวเลยใช่ไหม
จ้า ตามจริงเขาก็บอกให้
ของนามาเร่งนะ
เท่าไหร่
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่
แสนหก
แสนหกเออดีดี เครื่องอะไรอ่ะ
อีเจ็ดร้อย
อีเอเจ็ดร้อยอืม ขับจากขอนแก่นมานี่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ๋อ โอ้ร้อยเอ็ด
ตรงมา power
ย่าพวงมาลัย power อีก
power สายพานมันไม่ตรงเท่าไหร่
อืม อันนี้ มีทะบงทะเบียนไหม
ทะเบียนไม่มีมีแต่เล่ม
อ๋อมีแต่เล่ม
ทะเบียนไม่มี
คือมีแต่เล่มมีแต่เอกสารใช่ไหมมันขาดเกินแล้ว
นั่น
อืม ไหนเอาอันนี้มานี่นี่เหรอที่ไว้ผูกแขนใช่ไหม เออเอามาเดี๋ยวจะผูกรถหน่อยเออนี่นี่นี่ เดี๋ยวจะผูกรถหน่อย
ก็ได้ขาดน้ำมันยี่
ผูกรับขวัญรถน้องนะครับนี่
ความประหยัดน้ำมันอยู่
รับขวัญรถน้อง
ไอตอนไฟเขาเร็ว
หมดน้ำมันเท่าไหร่
น้ำมันก็เติมให้ครึ่งถัง
ครึ่งถังเอาเขาเติมมาให้
ครับแล้วก็เลยเติมไว้ห้าร้อยบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นบาท โอ้สวัสดีครับเสียมงคล
โอ้
ไปอยู่ไหนครับหายหน้าหาย
โอ้อยู่แต่กับรถเลยครับช่วงนี้ต้องอัดงานให้เขา
ถึงพันไร่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยัง
ยี่สิบถึงพันนะ
โอ้ ไวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยถ้าข้าวเบามันมีเยอะมันก็ดีเนาะมันเก็บนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆ เพิ่งมาอัดข้าวหนักนี่
ข้าวหนักก็สวยเกิน
อืม
แต่ไม่ได้น้ำ
เจอแต่ข้าวล้มไปเลย
เจอแต่ข้าวล้มเลยปีนี้
อ่ะเดี๋ยว เตรียม รับขวัญน้องก่อน โอ้เหลือ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
อืม
สวัสดีครับ
ไม่ได้ ถ่ายตอนเสี่ยมงคลรับขวัญน้อง
ไม่เป็นไรครับผม
อืม
เดี๋ยวตามไปดูกับ
อ่า
คุณสาวได้
อ๋อมงคลเขาถ่ายเองอะไรเองอ่าเขาถ่ายเองนี่หว่า
เดี๋ยวตามไปดู
มันไม่ร้อนนะครับ
สิวระ
ขับมาจากร้อยเอ็ดไม่เห็นร้อนเลย
ต้าของใครที่จมอยู่บ้านบ้านปลายอ่ะทำไมไม่เอาขึ้นสามวันแล้วนะ
อ้าวเหรอ
รถเกี่ยวกับรถไถอ่ะ ผมขับผ่านสามวันแล้วยังอยู่นั่นแหละ
ยังอยู่นั่น
ใช่ไหมเห็นไหม
อ๋อ
ติดทางเลยแหละ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ติดทางเลยในหมู่บ้านปลาย
โอ้ ของบ้านไหนเนาะ โอ้นี่เอาไฟนี่มาใส่แทน เออ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ก็ใช้ใช้ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ออกลูกออกหลานมาก็จะใหม่กว่านี้ หาเงินก่อนช่วงนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ หางก็ใช้ได้เนาะ หางก็ไฮดรอลิกก็ใช้ได้ปกติแจ๋วเลย อ่ะให้ดูนะครับ คันนี้ เสียมงคลก็ผูกแขนผูกรับขวัญน้องไปแล้วกับเสียนุ้ยกับผม ให้ รับขวัญให้น้องหากินร่ำรวยร่ำรวยครับจะได้เทเลอร์คันใหม่เนาะ คันนี้ก็หลังคาก็จะรั่วหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็จะออกลูกออกหลานมา อันนี้ก็คุณปู่ก็แล้วกันเป็นคุณปู่เขา เราออกลูกออกหลานมาก็จะเป็นคันใหม่ อืมเกียร์เขาใส่ให้ใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่สายเกียร์ ถือว่าโอเคนะครับคุณพ่อขับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไม่ธรรมดา เพลาเดียว ไม่เพลาเดียวทำไมใส่สองเพลา เดี๋ยวดูก่อน โอ้ยมองไม่เห็นครับ โอ้เพลาเดียวครับ อ้าวคุณพ่อสวัสดีครับผม โอ้ คุณพ่อขับมาจาก ร้อยเอ็ดเลย
ได้ก็ว่า
เกความร้อนมีไหมพ่อ
ไอ้ไม่ร้อนน้ำไม่เดือดเลย
โอ้ สุดยอดเลยแบบนี้
เครื่องเขาดี
ถูกแล้ว เรามาคอยติดตามน้องกันนะครับว่า จะขึ้นเทเลอร์นี่ สะดวกขนาดไหนนะครับ บันไดก็ใช้ได้ปกติเนาะพ่อเนาะ
ครับบันไดเขาขึ้นรถเกียวอยู่
โอ้ ขับมาจากร้อยเอ็ดไม่ธรรมดานะ ถือว่าผ่านครับ แสนหก
ผม
ห้า ขับทางไกลได้นี่ถือว่าแจ๋วเลยครับ
ครับมาเรื่อยๆ <laughs> รถเยอะ ไอ้ มันมาตรงไอ้หาสารคามอะ
ตะเกรงอะไรทำใหม่แล้วพ่อ
ทำไมล่ะ
ไอโซ่คออะไรเนาะ
เรียบร้อยใหม่หมด
ผมไม่ได้มา มัวแต่อัดงานให้ทีมงาน
อืม
อันนี้ไปโดนอะไรพ่อ
ไหน
ใบเนี่ย
ใบมัน
เนี่ย
อ๋อมัน
ตัดออกดีไหม
ไอ้มันไอ้นี่มันนานแล้ว
มันบาง
อืมมันบางเลย เอาพวกนี้มาเสริม
อืม
ให้มันนั่นใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันในแต่มันเดินไม่ไม่สะเทือนมันก็เลย จะเอาไอ้ตัว ไอ้ดีก็ ไอ้ ยังไม่เป่าเลยมีแต่ฝุ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเป่าแล้วต้องลง สิบเจ็ดสิบแปดไร่สามสี่เจ้ามั้ง
อืม
ไม่รู้จะได้เอา กี่เจ้าก่อน ว่าจะเอาสักเจ้าหนึ่งสิบเจ็ดไร่แล้วย้ายไปทางบ้านถนนก่อน
อืม ครับ
ของเขาเขาขอยังไม่ได้เกี่ยวให้เขาเลย โอ้ยุ่งเลย
อ่าพรุ่งนี้เริ่ม
งานมัวแต่ วิ่งหา เเลอร์นี่แหละ
คล่องยางพ่อ
ก็โอเคแล้วครับเมื่อวานก็
โอเคละ
สามสิบ
โอ้ แจ๋ว
ได้ยี่สิบเก้าไร่
อืม
ออกไปสายด้วย มันไม่มีแต่เลิกเลย
เนาะ เทเลอร์เราไม่มีทีนี้เรามีเทเลอร์แล้ว แจ๋วเลย เดี๋ยวดูคาซี อืมคาซี สับครับสับ ก็ไม่เป็นไรครับขนย้ายรถเกี่ยวแค่นี้ก็โอเค นายเซียนุ้ยไปแล้วบ่
ไปแล้วครับ
อ๋อเอาคลิปเดียว
เดียว
<laughs> โอ้โห อ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมยินดีกับน้องสายัณห์ด้วยนะครับ
ไป นี่ไปไม่ได้เลย
ฝากกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ
ฝากไว้ด้วยครับมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม
ฝากช่องวีระด้วยนะครับ <laughs> เสียมงคลนะครับยอดดูเยอะครับช่วงนี้
คุยเลยครับ
กระจุยกระจายเลยครับโอ้โห ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยันด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่งกำลังใจนะครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ